อ่ะก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านและเหล่าบรรดาชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะฮะพบกับผมอีกครั้งนะกับนายเซรอนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในการรีวิว gadget ใหม่ที่เพิ่งซื้อมาสั่งมาจากทาง Shopee นะฮะ อ่ะโอเค นี่เป็นกล่องนะฮะ อ่ะเราจะเปิดกล่องให้ดูเลยนะครับว่าเนี่ยผมสั่งมาจากทาง Shopee นะ ยังไม่ได้แกะเลยครับ เป็นหูฟังนะครับ หูฟังของ Sony นะครับ รุ่น MDR XB510AS นะฮะ หรือหูฟังที่เป็นหูฟังสำหรับกันน้ำในการออกกำลังกายนะฮะ รุ่นแรก ๆ เลยของ Sony นะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยครับ เราจะให้ดูว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะ โอเค นี่ฮะ กล่องเป็นอย่างนี้นะ MDR XB 510AS นะครับ โดยที่ทางรายละเอียดนะฮะของทางอุปกรณ์ตัวนี้นะ ก็จะเป็น Hand Free Phone Call คือสามารถรับสายวางสายในขณะที่ฟังเพลงได้นะครับ ก็คือสามารถรับสายโทรศัพท์ที่มีสายเรียกเข้าได้นะ Bass Booster นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเบส เป็น Extra Bass นะ เป็นเบสเพิ่มเป็นพิเศษในตัวหูฟังเลยนะฮะ แล้วก็Splash Proof and Washable ก็คือตัวนี้มีระบบกันน้ำกันฝุ่นอยู่ในระดับ IPX5 ทับ IPX7 นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอการทับตัว 7 ต่อท้ายมาเนี่ย มันจะกันได้ในระดับไหนเนาะ Arm Supporter ก็คือมียางสำหรับที่เกี่ยวหูเวลาที่ใช้สำหรับวิ่งออกกำลังกายเนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูในกล่องกันเลยนะฮะ เขามีตรงนี้เขียนว่า Open นะฮะ ให้แกะตรงนี้นะ ให้ดูรายละเอียดกล่องก่อน ดูอย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะ ขึ้นว่าผลิตจากประเทศไทยนะ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทโซนี่ไทยจำกัด แต่ตัวอักษรจีนเพียบเลย จีนด้วยเกาหลีด้วย อันนี้คือเกาหลีเนี่ย เอาโอเคมาแกะกันเลย คลิปนี้จะเป็น Unbox นะฮะ ก็คือซื้อมาแล้วแกะก็ต้องเอาไปใช้นะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเดินออกกำลังกายเยอะ เดินออกกำลังกายบ่อยอะนะ ดังนั้นการพกหูฟังก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับการเดินออกกำลังกายนะ ในการฟังเพลงไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ อาจจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ประเภทนั้น เอาแกะไม่ออก <laughs> เดี๋ยวก่อน แกะยังไงเนี่ย แกะไม่ออก สีจะแข็งไปหน่อยไหมเนี่ย โอเคครับผมได้แล้ว ฝากสีไว้ข้างๆก่อนนะฮะ Open นะฮะ ให้เปิดตรงนี้นะ หลังจากนั้นก็แกะตรงนี้ออกนะครับ แกะจากทางด้านท้ายกล่องเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกับตัวล็อกมันจะอยู่ข้างบน นี้นะฮะ เหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวล็อกข้างบนนะ เราจะแกะออกจากทางท้ายแทนประมาณนั้น อ่ะ มาดูกัน ว่าในกล่องแถมอะไรมาให้เราบ้างนะฮะ แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีอะไรอีกไหม นี่คือ ให้ดูทีละอัน อันนี้คือวารันตีนะครับ ก็คือใบรับประกันนะ1 ปีรับจากวันที่ซื้อ โอเค อันนี้ล่ะ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นคู่มือเป็นภาษาไทย อย่างเห็นได้ชัดนะ เพราะว่ามันก็เป็นของที่ผลิตจากในไทยนี่แหละ ตอนปีที่ออกมาขายนะ เห็นไหมก็จะมีคู่มือเป็นภาษาไทยเลย มาดูตรงนี้กัน ประสิทธิภาพกันน้ำสามารถป้องกันของเหลวได้ดังนี้นะฮะ น้ำจืด น้ำประปาเหงื่อ ไม่สามารถป้องกันของเหลวอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวข้างต้น น้ำสบู่ ผงซักฟอก น้ำในห้องอาบน้ำ แชมพู น้ำน้ำพุร้อน น้ำร้อน สระว่ายน้ำ ประมาณนี้เนาะ ก็คือไอ้พวกน้ำที่ผสมกับ สารอื่นๆ เช่นน้ำสบู่ น้ำผงซักฟอก น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีพวกสาร ที่ใช้ผสมอย่างเช่นสบู่อย่างเงี้ย ไปตกค้างอยู่ในตัวหูฟังได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ามันไม่สามารถกันอะไรพวกนั้นได้ ถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะบางทีจำเป็นจะต้องไอ้นี่จำเป็นจะต้อง โอเค เห็นสักที ที่ใส่ 5 กับ 7 มาเนี่ย มันใช้ทั้ง IPX 5 ก็คือทำงานภายใต้สัมผัสกับสายน้ำโดยตรงที่ประมาณ 1.25 ลิตรนะฮะ ต่อนาทีนะ และปริมาณของน้ำนะฮะมากกว่า3นาทีจากระยะ3เมตรโดยใช้หัวฉีดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6.3 มิลลิเมตรนะครับ ประมาณนี้ก็คือ IPX5 คืออย่างที่เคยบอกในคลิปลำโพงเก่าๆนะว่ามันกันน้ำสาดได้ที่เป็นน้ำแรงดันต่ำนะอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะ IPX7 นะฮะมาตรฐานการกันน้ำระดับสัมผัสน้ำ เครื่องจะยังสามารถทำงานได้แม้ขณะดำดิ่งลงไปในน้ำลึก1เมตรเป็นเวลา30นาทีนะ ซึ่งถ้าเป็นลำโพงบลูทูธที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้มันหลายๆตัวจะมีตัวนี้อยู่แล้วนะฮะสำหรับ7นะก็คือสามารถตกน้ำได้น้ำลึก1เมตรและอยู่ได้30นาทีนะแต่ในกรณีหูฟังนี่จะต่างกันนิดหน่อย คือหูฟังเนี่ย เราสามารถใส่ลงไปในสระน้ำได้เลยนะเล่นได้30นาทีคือลงไปอยู่ในสระน้ำเลยสระน้ำธรรมดานะไม่ใช่น้ำทะเลหรือแหล่งธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่า ลงไปเล่นในสระน้ำแล้วฟังทั้งที่ยังอยู่ในสระอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะประมาณนั้น โอเคครับผม โอเคผ่านคู่มือไปมาดูอุปกรณ์ที่ได้ในกล่องกันครับ ตัวหูฟังก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ก็จะมีกล่องท้ายมาด้วย เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวจะแกะทีละอย่างโอ้หลุด อ๋อนี่มันเป็นหมุนม้วนสายที่เก็บม้วนสายที่นะสายชาร์จอ๋อมันไม่ใช่หูฟังบลูทูธไม่มีสายชาร์จนี่หว่าลืมไป นี่จะเหมือนเป็นซองปะแกะไงอ่ะ อ๋อข้างบน โอเค เหมือนมีซองใส่หูฟังมาให้นะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆของตัวหูฟังนะ พวกจุก in-ear พวกจุกห้อยเพิ่มสำหรับเกี่ยวหูอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนให้ดูทีละอย่างแล้วกัน อันนี้เป็นซองนะฮะ อันนี้จะเหมือนเป็นคู่มือเพิ่มมาเหรอ อ๋อ เหมือนเป็นคู่มืออีกอันหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ก็มีคู่มือไปแล้ว ไหนขอดูหน่อย อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบ ควิกไกด์ให้ใช้งานต่างๆนะแล้วก็เป็นภาษาอื่นๆด้วยอะไรประมาณนี้ โอเค ผ่าน รู้สึกเสียเวลา เก็บไงเนี่ย โอเค ได้ละ มาดูกัน ส่วนที่มีอยู่ในนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับคลิปพันสายนะ แล้วก็ตัวล็อก ที่เป็นตัวหนีบอะตัวหนีบนะครับนะ แต่สำหรับหนีบปกเสื้อหนีบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวก จุก ต่างๆนะฮะ ก็จะมีขนาดมาเพิ่มให้อีก 1 2 3 เอา แล้วหายไปไหนอันหนึ่ง เอาทำไมมันมี อยู่5วะ หายไปไหนอันหนึ่งครับเนี่ย ฮัลโหล อ๋อ อยู่นี่6อัน โอเค3คู่นะครับ มันไปบังอยู่ตรงไอ้ตัวเกี่ยวหูแหม มองไม่เห็น ตกใจ แล้วโอเคนะฮะ จะมีจุกเสริมมาให้เพิ่มนะฮะ3คู่สำหรับให้เราเลือกเหมาะกับขนาดสำหรับรูหูเราอะนะ ว่ารูหูเราจะเหมาะกับขนาดไหนนะ แล้วก็รวมกับจุกที่มันมีอยู่แล้วกับตัวหูฟังนะ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เดิมนะ1คู่นะครับนะ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยจะมีจุกทั้งหมด8ชิ้นหรือ4คู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวเกี่ยวหู สำหรับเกี่ยวหูเวลาที่เราแบบว่าต้องการออกกำลังกาย เช่นเราวิ่งแล้วมีการจังหวะการสั่นสะเทือนของร่างกายเยอะๆเนี่ย ไอ้นี่จะช่วยให้เราสามารถยึดกับตัวหูเราแล้วมันจะหูฟังจะไม่หลุดง่ายๆอะไรประมาณนี้เนาะ อีก1คู่นะครับ แล้วก็มีดั้งเดิมอยู่ในตัวหูฟังอยู่แล้ว1คู่นะ แบบนี้ มาดูกันหูฟังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไว้สำหรับกด เล่นกดหยุดเพลงนะครับ แล้วก็รับสายวางสายนะ ประมาณนั้น สายหูฟังครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะ เดี๋ยวผมดึงให้ดู ผมไม่เคยซื้อรุ่นนี้มาเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้ใช้หูฟังใช้ฟัง Sony นี่แหละ แต่ไม่ได้ใช้รุ่นนี้ ใช้อีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็รวมใช้ตัวที่เป็นบลูทูธนะครับ ตัวที่เป็นMDR XB 50 BS อะตัวนั้นอะที่เป็นบลูทูธอะตัวนั้นผมชอบมากเลยนะ ผมบอกตรง แต่ว่ามันดันไปเสีย เพราะว่าตกขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันร่วงแล้วมันโดนรถหลังเหยียบ <laughs> พังไปเลย แล้วก็ไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะครับนะ เนี่ยให้ดู โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมว่า ตัวหูฟังนะ ก็อยู่ในมาตรฐานของ Sony แหละ ยังไม่ได้ลองฟัง เดี๋ยวลองฟังก่อน แล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็เนี่ยตามที่เห็นนะฮะ แกะออกมาจากกล่องก็จะประมาณนี้เลย โอเคครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเรา unbox ให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ทั้งหมดของหูฟังนะ ของเจ้านี่เนี่ยให้มาขนาดนี้เลยนะ ดูรกๆหน่อยไหม <laughs> โอเค มันก็อาจจะรกๆนิดนึง เพราะผมแกะมาผมก็วางไว้นะ เนี่ยฮะ สำหรับเจ้า MDR XB 510 AS นะ เจ้าตัวนี้เป็นหูฟังแบบมีสายนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราต้องเสียบต่อตรงเข้ากับอุปกรณ์ของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าเป็นตัวเครื่อง MP3 นะฮะ ถึงจะสามารถใช้ฟังเพลงได้นะประมาณนั้น ตัวนี้ได้มาจาก Shopee ราคาเท่าไหร่นะฮะ ไปพูดแบรนด์ไปแล้วลืมตัวโทษที <laughs> โอเค พูดไปแล้วก็พูดไปแล้วแหละ คือได้มาจาก Shopee ในราคาประมาณ 600 กว่าบาทนะฮะ เพราะว่าใช้ส่วนลดนู่นนี่นั่นแล้วก็ตัดพวกคอยตัดอะไรไปอะนะ ตัวร้านนะเขาขายไป790อะครับ ก็ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นไปเลยอยู่600 กว่าบาทประมาณนี้เนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะฮะเราแกะอุปกรณ์ให้ดูแล้วสำหรับหูฟังของทาง Sony นะฮะ ตัวนี้นะกับMDR XB 510 AS นะฮะ สภาพหูฟังก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ฟังดูก่อนว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็โอเค ประมาณนี้ <laughs> ถ้าโอเคก็โอเค แต่ผมเชื่อมั่นในคุณภาพของ Sony อยู่แล้ว ว่ามันก็ทำอุปกรณ์ออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ แม้ว่าจะบางครั้งจะกักสเปค แล้วดีไม่คุ้มราคาก็ตาม เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีคลิปต่อจากนี้ก็จะเป็น รีวิวของไอ้นี่นะฮะ ของ ตัว ลำโพงบลูทูธนะครับ XB13 นะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาไว้ ว่ากันอีกทีนึง ก็โอเค คลิปนี้เป็นว่าแค่นี้แล้วกันครับกราบสวัสดีทุกคนครับ